จริงหรือไม่คะ
จริงครับฮะ
ที่เราทั้งสองคนบอกคิดถึงกันตลอดเวลา
ไม่จริงครับ
ไม่จริงครับผม
จบง่ายๆเลยไม่ไปต่อ
ไม่ถ้าใคร
ทำไมชอบยิ้มอย่างนี้ล่ะ
ต่อเองมีคลิปหลุดออกมา
คนคนที่จะบอกว่าคิดถึงกันตลอดเวลา
อืม
อืม
แปลว่าไม่ได้คิดถึงจริงฮะใคร ในชีวิตคนเราหนูคิดถึงอ่ะ
อืม
พรุ่งนี้ก็คิดถึงก็แปลกใครจะไปเชื่อถูกป่ะหนู มันต้องให้ความคิดถึงทำงานกันบ้าง
อื
บอกทุกวันก็ไม่เชื่อหรอก
ม อืม ก็ <laughs> ไม่ได้เจอหลายวันอยู่ครับ ก็ได้ทำงานอยู่บ้างครับ
เออ
ทำงานอยู่บ้างทำงานทุกวัน
ไม่หมายถึงว่า
พอพอ
ความคิดถึงก็ได้ทำงานอยู่บ้าง
อ๋อ
พอความคิดถึงกับทำงานด้วยความรู้สึกเราเป็นไง
ก็เอ่อปกติแบบที่ผ่านมาจะเจอกันแทบทุกวันครับ แต่ว่า
เอาหนูไม่ดีใจเหรอจะได้แบบว่าเออแบบ เบื่อหน้าเฮียแล้วนานๆเฮียค่อยเจออะไรเงี้ย
เอ้า
อันนี้มาในเชิงน้อยใจ
เออเออ
มาเชิงตัดพ้อซะงั้นแหละ
ตอน
<laughs>
<laughs>
แต่จริงๆพูดคิดถึงกันบ่อยไหมคะหมายถึงว่ามีแบบส่งข้อความแบบนี้ไม่เจอกันแล้วคิดถึงกันบ่อยไหม
บ่อยไหมไม่ไม่บ่อยไม่บ่อยครับเพราะว่าเจอกันบ่อย ใช่ฮะนานๆทีจะแบบ
เจอกันมากกว่า
ใช่ครับปกติเจอกันเยอะครับ
ใช่เจอกันมากกว่า ไม่เคย ไม่เคยเกิน
เรียกว่า แทบ โหแต่แต่อาทิตย์ที่ผ่านมาประมาณแบบหก
ไม่เคยเกินเจ็ดวัน ก็ไม่ก็ไม่ถึงวัน
หกเจ็ดวันครับที่ไม่ได้เจอใช่ถ้าสมมติว่าจะนานสุดในรอบเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
หลายเดือนแล้วเหรอที่ไม่ที่ไม่เจอหมายถึงว่าในช่วงเจ็ดวันยังไม่เจอ
ใช่ ใช่
ใช่ฮะก็หนูก็มีงานเฮียก็มีงานฮะวันนี้ก็ทำหลายโปรเจกต์นะ
เอาแล้วคิดถึงกันมีการแบบเขาเรียกนะ มีพอเจอกันแบบมีทักทายหรือมีอะไรยังไง บ้างไหมคะ
มีแซวมากกว่าชอบแซววันนี้ก็ถามไปอะไรนะขอทอขอขอทอคืออะไรหนู
คอถอ
เออขอถอคืออะไรหนู
พอถอคิดถึง
ใช่ไหม
แล้วพอตอนแรกผมไม่รู้ <laughs> ตอนแรกผมไม่รู้จริงแล้วตอนนี้ต้องอ่านแบบว่าอ่ะแฟนคลับโพสต์อะไรนะอ๋อคิดถึงอะไรไงเออ
ต้องมีมอมอข้างหลังแล้วลูก
เดี๋ยวพิมพ์ อะไรนะครับ
ต้องมีมอมอข้างหลัง
มอมอคืออะไร
มากๆไงลูก
อ๋อโอ๊ย
อ๋อ
อ่ะโอเคเราข้ามข่าวนี้ไปเลย
ไป <laughs> ไปเรื่องต่อไปค่ะ
เออ ถามถึงซีรีส์บ้างได้ไหมคะเป็นไงบ้างซีรีส์
วันนี้วันนี้ก็มีออกกองฮะแต่วันนี้เรามีงานฮะวันนี้ก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งครับผมมีจิมมี่โอมแล้วก็มีนักแสดงที่เขาเพิ่งปล่อยรูปมา
อืม อ่า
ก็มีแบบหลากหลายนักแสดงมากอย่างที่บอกมันเป็นแบบโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูเพราะว่าเราก็ใส่สุดเหมือนกันครับผมใครที่ไม่ได้เห็นผมบูก็จะเห็นผมบู
อืม อืม
ใครที่ไม่ได้เห็นหนูแบบ องอาจมีมาดอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นหนูแบบ strong แข็งแกร่งมากขึ้น
อืมปกติอาจจะแบบว่า
ใช่
มีแต่ยิรอยยิ้มครับใช่อาจจะไม่ได้
อ่า
ใช่
ทำหน้าแบบว่า เชิดเชิดเท่าไหร่แต่
อ่า
ถ้าพูด
ว่าพอไปอยู่ในซี
พอเป็นเรื่องนี้ไงเราเชื่อหรือเราถึงถึงขัง
เราแบบว่าต้องมีความเป็นเจ้าชาย
อ่
อ่า
ครั
า
อ่าเจ้าชายเอามีมีลูก
บแบบ
กับความเจ้าชาย
keep look หน่อยครับ
แล้วชีวิตจริงล่ะ
ก็ดีไง
เออ
<laughs> ยิ้ม
ถ้าใครอยากเห็นหนูด่าเฮียก็ไปดูในซีรีส์ฮะ <laughs> ด่าด้วยสายตาอะไรเงี้ย
อ๋อเขาควบ
เออ
อ่าเขาควบคุมเขาควบคุมเกมได้ใช่ไหมเพราะว่าเพราะซีรีส์เรื่องนี้เขาเป็น
ก็ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ค่อนข้างใหญ่หน่อย
เพราะว่าในในตัวนิยายก็จะมีปรับเปลี่ยนด้วยครับผมในซีรีส์ก็จะมีปรับเปลี่ยนด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอน
ใช่ครับ
องค์ชายมีซีนใหญ่ๆเยอะไหมครับ
ซีนใหญ่ๆเหรอครับ
ใหญ่ทุกซีนนะที่ถ่ายมา
ใหญ่ทุกซีนเรื่องชัดซีนของชายที่
เหนื่อยอ่ะ
เยอะนะครับซีนแบบเหมือนแบบทุกช่วงของเนื้อเรื่อง
อืม
มันสำคัญหมดเลย
อืม
เออ
ครับ ตั้งแต่แบบเอ่อก่อนไปที่เอมเอมารีอย่างเงี้ยเอมารีก็เป็นประเทศสมมติที่ชลานมาตามคณินกลับไปครับช่วงก่อนที่จะเข้าประเทศก็ซีนสำคัญสำคัญเยอะนะซีนใหญ่ถ่ายยากเยอะครับ
เออ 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 กลับมาเออ เออ เออ เออ
ซีนที่ไม่เคยถ่ายมาในชีวิตด้วยนะหนูแบบว่า
แล้วพอ ใช่เออแล้วพอยิ่งเข้าวังไปแล้วอ่ะก็ ยากเหมือนกันครับใช่
เออ มันต้องมีความเป็นองค์ชายเข้ามา
ใช่ครับแล้วไหนจะแบบว่า วังน่าจะต้องแบบ ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีแบบองครักษ์เยอะแยะมากมายครับเล่นก็ยากแล้วก็
มีเฮียมีเฮียแค่คนเดียว
อ่ามีคนเดียว
ก็จะมีคนอื่นด้วย
อ๋อ
อะอย่างอย่างเฮียค่ะ
ครับผม
ใน part ของเราจะหล่อเทพคูไหมคะ
เอ่อสนุกฮะสนุกเราก็ได้ซ้อมบูแล้วก็เรารู้สึกว่า
ตอบคำถาม
อะไร
เขาถามว่าหล่อไหมเทพครูไหม
หล่อไหม
เออ
ถูกคูไหมคะกับบทบาท
เออ
สำสำหรับผมในใน
นี้
character เรารู้สึกว่ามันเกินตัวผมไปหน่อย
เอาจริงเหรอไม่จริงสิพี่ซีหล่อนะ
ใช่ เหมือนเทียบไม่เท่า
อ่า
ก็ก็ประมาณหนึ่งฮะ
อ่า
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง รู้สึกว่ามันต้องมีแบบมาดแล้วก็แบบอ่าบุคลิกด้วยอะไรเงี้ยแล้วมีการบู๊อะไรเงี้ยแล้วปกติถ้าพูดตรงๆก็เส้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เส้นยึดมันเลยต้อง warm <laughs> มันเลยต้อง warm หน่อย
เยอะเลยไหม
warm เยอะเออ
เออ
เตรียมความพร้อมร่างกายยังไง
เราเราเรามีเรามีฉากแอคชั่นฉากบู๊เยอะเหรอ
โหไปไปหลายซีนแล้วเหมือนกันฮะ
พี่ซี
เยอะครับ
ไปหลายซีน
อ๋อ
บางทีก็แบบว่าเหมือนเราต้องทวนไปด้วยเพราะมันเยอะอย่างเงี้ยก็มาทวนกับหนูนี่แหละ
อืม อ่า
แล้วหนูแบบ หืม
<laughs> มาทวนกับหนู
ทำไม ให้ให้หนูเป็นคู่ซ้อม
มาทวนกับหนูแปลก
<laughs> มา
แกล้งหนูแกล้งหนู
มาช่วยกับหนูมาซ้อมบทกับหนู
หนูยืนเป็นกระสอบ
มาซ้อม action กับหนู
กับหนู
เป็นคู่ซ้อมได้ไหมเป็นคู่ซ้อมแอคชั่นได้ไหม
เออ
ไม่ได้
อะไรนะฮะ
เคยไหมคะ
ครับ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไง
ไม่ได้ไม่ได้เพราะหนูไม่ได้ซ้อมมาแต่ถ้าหนูก็คือคิดนะว่าหนูเราควรบู๊กันสักหนึ่งแมตช์ไหม
เออ เออ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายทำไปแล้ว
ถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไปแล้วเนาะ
คิวสิบสิบห้าสิบหกแล้วฮะ
ประมาณสิบหกครับใช่อย่างวันนี้ที่เราไม่ได้ไปก็อุ๊ยเหมือนเป็นซีนแรกๆที่ได้เข้าวังเนาะ
วันนี้
อ่า
ใช่วันนี้เหมือนเขาแบบ อ๋อจัดจัดหนักแล้วเริ่มแล้วเริ่มแบบเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
อืม
อดใจรอเนาะ
จัดครับ
ทุกคนลุ้นมากกับซีรีส์เรื่องนี้ของเธอสองคน
ผมก็ลุ้นครับตื่นเต้นนะอยากนี่อยากข้ามไปตอน
ลุ้นเหมือนกันฮะ
on แล้วครับตื่นเต้นนะอยาก
คืออยาก คืออยากจะ
เอาอย่าง
ดูแล้ว
บอกว่ามันมัน
นั้นเลยเหรอ
อ่ะ
สนุกมาก ตอนที่หนูบอกว่าตอนตอนที่แบบบทมาแล้วครับบทมาแล้วแบบผมยังอ่านไม่ถึงไงอุ้ยตอนเข้าไปในวังอ่ะสนุกมาก
โอ้มันสนุก
หนูแบบสนุกมากอยากจะอ่านต่อ
ใช่ครับชอบชอบเนื้อเรื่องมากขนาดแบบ เอ่อช่วงที่เพิ่งอ่านบทอย่างเงี้ยครับอ่านเองแล้วแบบอุ๊ยอยากอ่านต่ออ่ะแล้วตอนนั้นบทยังมาไม่ครบครับต้องรอ
ทยอยมา
รอไม่ไหวอ่ะเลยต้องแบบ
มันสนุก
ใช่ครับ แล้วต้องเอาเนื้อเรื่องย่อ ๆ มาอ่านต่อ เพราะว่ามันค้างคา
แต่ถ้าขายขนาดนี้ก็อยากดูแล้วเนาะ อดใจรอกัน
สนุกสนุกครับ
นิดนึงเนาะ ทีนี้มาถาม part เดี่ยวของแต่ละคนบ้างพี่นิวค่ะเห็นว่าเตรียมเตรียมเดบิวต์เนาะ
อ๋อใช่ครับ
เพลงญี่ปุ่นเพลงญี่ปุ่น
เดี๋ยว เอ่อ วันที่ ยี่สิบ นี้ครับ ประมาณอีก เก้า วัน ก็จะมีเพลงซิงเกิลญี่ปุ่นครับที่จะปล่อยออกมาครับ
อืม
เป็นภาษาญี่ปุ่นแทบทั้งเพลงเลยครับ ใช่ เป็น เรียกว่าเป็นเพลงเดบิวต์แล้วกันครับ
อืมเด
สำหรับภาษาญี่ปุ่น
เดบิวต์เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่น
หรือว่าหรือว่าทำทำกับทางญี่ปุ่น
ครับ
ทำกับทางญี่ปุ่นเลย
ทางไปทางญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ทีมทำเพลงทีม produce เป็นคนญี่ปุ่นหมดเลยเหรอเนี่ย
มีพี่แอมด้วยครับแล้วก็ทำกับทางญี่ปุ่นนะ
อ่าพี่แอมร่วมด้วย
เรียกว่าช่วย เอ่อ โคกัน
โคกัน
ใช่ แล้วก็ แต่ว่าช่วงอัดเพลงก็ไปอัดที่ญี่ปุ่นเลย แล้วก็ถ่าย เอ็ม วี ที่ญี่ปุ่นด้วย
อ่าเพลงนี้ใครแต่งอ่ะพี่แอมแต่งเหรอหรือยังไง
เอ่อ
เป็นนัก
ใช้คำว่า
แต่งร่วม
พี่แอมแต่ง แต่งน่าจะประมาณแต่งร่วม
แต่งร่วม
ถ้าผิดพลาดยังไงขอโทษพี่แอมด้วย <chuckles>
<laughs>
ยากไหมลูกกับการทำงานของ
เพลง
part ที่แบบเราต้องทำกับต่างประเทศด้วย
ต่างประเทศอะไร
อ๋อ เรียกว่ายากไหม ผมว่าถ้ายากจะยากเรื่องภาษาอย่างเดียวครับ เพราะว่าเหมือนเวลาเราคุยกันก็ต้องมีพี่ล่ามคอยช่วยแปลครับ แต่ว่า อย่างอื่นไม่ยากเลย เพราะว่าเหมือนเราชอบ เหมือนเราใช้เสียง เสียงเพลง เสียงดนตรีในการแบบ blend เข้าหากัน
เรา
อืม
น่ะครับ เหมือนเรามาด้วย mood ที่ดีต่อกัน แล้วก็แบบเวลาทำงานเราก็
อืม
happy กันทุกคน
อ่า
อย่างเงี้ย แล้ว ส ก็เหมือนคุยกันง่ายครับ ใช่ จะติดเรื่องภาษาอย่างเดียว
สปอย mood เพลงหน่อยได้ไหมคะ
เพลงเพลงเพลงเออเพลงนี้โทนมันจะมาแบบญี่ปุ่นไหมมีดนตรีญี่ปุ่นเข้ามาด้วย
ญี่ปุ่นเลยครับเพลงนี้คือแบบ
ญี่ปุ่นเลยเหรอ
โอ้โฮ คือถ้าเปิดที่เมืองญี่ปุ่นได้คือไม่ติด ผมว่าไม่ ไม่ติดเลยนะเหมือนแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วในเมืองญี่ปุ่น
อ่ะ
เงี้ย เปิดเพลงเนี้ย คนจะไม่ เอ๊ะ ว่าทำไมถึงเปิดเพลงนี้ที่ญี่ปุ่น
ว่า
อ่า
เออเพราะเป็นเพลงญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ในเรื่องของเนื้อหาเพลงมันยากมากน้อยขนาดไหนนิวมันเพราะว่าเป็นร้องเป็นญี่ปุ่นมันจะสื่ออารมณ์อะไรอะไรยังไงแต่ละนักร้อง
อ๋อ จริง ๆ ก็ตอนที่ เอ่อ มีเนื้อเพลงมา ผมก็อ่านความหมายครับ แล้วก็พยายามแบบทำความเข้าใจในระดับหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตอนร้องก็เน้น happy happy เข้าไว้ครับเพลงนี้เป็น
อืม
mood แบบ
อ่าโทนพูดโทน
สวย ๆ
อ่าฮะ
น่ารัก ๆเอ่ออาจจะไม่น่ารักมาก
มือสวย
แต่ว่ามีความแฮปปี
อ่าไม่ได้ซึ้ง
ซึ้งไหม เอ่อ ก็อาจจะไม่ขนาดนั้น
อ่าฮะ
ไม่ร้องไห้ครับ
ไม่ร้องไห้
เพลงนี้ฟังแล้วต้องมีแต่รอยยิ้ม
เป็นเพลงแบบ happy happy
ใช่
ช่วงท้ายปลายปี
ใช่
พี่ซีมีแอบได้ฟัง
อืม
ฟังแล้วครับฟังแล้ว
โอ้ยอ่ะอ่ะให้ขิงเลยเอาลูกอ่ะ
โอ้โห
ก็ตอนแรกว่าจะขิงก็ไม่ขิงดีกว่า
เออ
คนมีสิทธินะ
ยังไงคะพอฟังแล้วมันรู้สึกยังไงคะ
ถ้าให้ขิงถ้าให้ขิงเรารู้สึกว่าเป็นเพลงอย่างที่หนูบอกไว้มันดีครับไว้มันดีฟังแบบอย่างที่บอกว่ามันเป็นเพลงแบบฟังที่ญี่ปุ่น
อืม
แล้วแบบว่าสบายสบาย แนวเดี๋ยวดูรุดดูรุด ถ้าจะให้ spoil ก็ไม่ได้มีแค่เพลงนี้
ว้า
ว้า
ว้าว
อ่ะเขาเปิดมาขนาดนี้แสดงว่ามีหลายเพลงด้วย
อุ๊ย ตายแล้ว
<laughs> อันนี้บอกเยอะก็ไม่ได้เยอะนะหนู
<laughs> อุ้ยตายแล้ว
ก็จริงครับ
ก็หนูก็ทำเพลงมาเรื่อยๆ
อา เดี๋ยวนี้มีอีกครับ
เพลงแบบเยอะเกินจนแบบว่าอันไหนจะเป็นอันไหนไม่รู้แล้วตอนนี้
คือทำกับญี่ปุ่นเหรอคะที่จะทำ ต่อไปเรื่อยๆในซิงเกิลต่อไป
อ๋อที่มีอีกเป็นเอ่อ
ใช่
ซิงเกิลหนู
อีกอีกอย่างหนึ่งครับใช่แต่ยังอันนี้อุบ
ถูกนะ
เลยครับ
เอา ครับอุบครับ
แต่ก็จะได้ฟังเร็วๆนี้ใช่ไหมคะซิงเกิลนี้
อื ม
ยังไงครับ
ซิงเกิลนี้จะได้ฟัง
ซิงเกิลนี้อ๋อซิงเกิลสำหรับซิงเกิลญี่ปุ่นครับก็ได้ฟังวันที่ยี่สิบครับ
อ่า
ปล่อยแล้วก็รับชม เอ็ม วี ฟังเพลงพร้อมกันเลยวันที่ยี่สิบครับ
มีพระเอก เอ็ม วี ไหมคะ
ผมนี่แหละครับ <laughs> เอ็ม
<laughs>
วี นี้เล่นคนเดียวครับ
เอ็มวีนี้เล่นคนเดียว
มีเงาเงาแล้วลูก
อุ๊ยเหมือนพูดสปอย
ถ่ายที่ไหนที่
เอ้ย
spoil เลยอ่ะ
อ่าอ่า
นู่นนี่มีถ่ายที่ไหนญี่ปุ่นหรือที่ไทย
เขาร้องมาตั้งนานแล้วหนู
เออ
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 ถ่าย <laughs> ญี่ปุ่น
<laughs>
ถ่ายที่ญี่ปุ่นด้วย
ครับถ่ายที่ญี่ปุ่นครับ
ทั้งทุกอย่างที่ญี่ปุ่นหมดเลย
ญี่ปุ่นหมดเลยครับนี่พูดได้เพราะเป็นเพลงญี่ปุ่น
เออ เออ แล้วเพลงนี้จะไปจะจะโปรโมทที่ญี่ปุ่นด้วยไหมฮะนุนิว
อืม ไปครับเพราะว่าเอ่ออย่าง
อืม
ช่วงต้นเดือนหน้าใช่เดี๋ยวผมจะมีเอ่อยก Dreamcatcher
อ่า
คอนเสิร์ตครับไปจัดที่ญี่ปุ่นด้วยที่โตเกียวครับใช่แต่ว่าสเกลจะเล็กลงพอสมควรเลยครับเพราะว่าด้วยเนื่องจากกฎระเบียบของทางญี่ปุ่นว่าจัดคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งไม่ให้เกินกี่ชั่วโมงชั่วโมงครับใช่
ญี่ปุ่น อ๋อ
แต่แน่นอนก็ยังมีแขกรับเชิญที่
ไม่มี
พา
เป็นพี่ซีไหมคะ
พาไป
ไม่ได้
ไม่รู้
ด้วยไหม
มีแขกรับ
เหมือนกันครับ
พาไปไหม
เชิญ
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ไปคนเดียวมันเหงาเธอต้องไปด้วยกัน
เออ
ก็อาจจะอาจจะมีไป แต่ไม่แน่ใจว่าวันไหนครับผม
นี่ถามใน part พี่ซีบ้างเป็นไงบ้างคะซุปเปอร์ซันเออ
อ๋อซูเปอร์ซันก็ ก็มีมีหลายโปรเจกต์ครับผมปีหน้าก็เดี๋ยวอาจจะได้เห็นเอ่อ spoil ยังนะ ได้หรือมั้งก็อาจจะได้เห็นแบบ อะไรใหม่ๆจากซูเปอร์ซันนะครับผมที่ยังไม่เคยทำกับใคร
ไป
ลืมไปว่าเป็นแบรนด์ตัวเอง
เออ
แล้วแต่
ก็เนี่ยมาแก้ก็คือคุยกับตัวเองอยู่
เฮียเลย
เออ
<laughs> ก็เดี๋ยวปีหน้าอาจจะมีอะไรแบบที่ยังไม่เคยทำครับผมแล้วก็อาจจะ
เออ
ทำให้ดูมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นตัวผมมากขึ้น
มีด้วยเหรอที่
ให้มันชัดมากขึ้นเลย
ที่พี่ซีไม่เคยทำ
อ่ะอันนี้ที่ทำครับแต่เรารู้สึกว่าอยากแบบ represent ในอีกแบบที่เรารู้สึกว่าอยากจะทำเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไม่ถึงกับ
อืม
rebrand แต่หมายถึงว่าอยากทำให้มันมีอะไรมากขึ้นสำหรับตัวเราอะนะครับผม ใช่ครับ
เห็นว่าจะมีปล่อยซิงเกิลด้วย
ใช่เครียดเลย
แน่แน่
เครียดเลยครับ
เอาทำไมอ่ะ
เครียดเลยเพราะว่า คุยกับพี่ออฟอยู่เหมือนกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเคาะเพลงละเราเลือกเพลงแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
มันเป็นซิงเกิลแรกอ่ะเหมือนเข้าใจพี่หนูแล้วมันแบบ เรารู้สึกอย่างอย่างที่บอกอ่ะเราก็ฝึกการร้องมากขึ้นแล้วก็ เอ็ม วี ก็อยากทำให้มันดีอะไรเงี้ยเพราะเป็นเพลงแรกด้วยจะให้เรียกว่าเดบิวต์มันก็ดูแปลกๆเราก็เลยรู้สึกว่าทำเพื่อความสุขทุกคนแล้วก็เพื่อความสุขตัวเองเราได้ลองทำอะไรสิ่งที่เราไม่เคยทำด้วยอะไรเงี้ยครับ
ปรึกษารุ่นพี่สิคะ
โอ้โห
ก็บอกหนูว่าอย่าเอาไปลองนะหนูไม่มีใครฟังเฮีย
เอาอย่างนั้นเลยมีข้อมีข้อหนึ่งข้อห้ามข้อหนึ่งก็เลยเอออย่าเอาไปลอง
แต่เอามา cover ด้วยกันได้แต่อย่าเอาไปร้องนะหนูเนาะ
มันไม่เหมือนกันเพลงเฮียเขาต้องมา
เออ
เออ
ของเฮียสิ
<laughs>
มากเพลงนี้
ฮะ
เพลงนี้เพราะมาก
เพราะ
ใช่ครับเพราะมาก
เพราะมากเพราะมาก
อันแน่จะขิงว่าฟังแล้ว
อ่าน่าแสดงว่าเราฟังแล้วเออฟังแล้ว
ให้ดูการันตีหน่อยสิคะมันพอแค่ไหนลูก
เพราะครับ
เออเพราะว่าเพราะเพราะ
จบ
เพราะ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 อะไรเพราะเพราะ
เออ
เพราะเพราะว่า คนร้องเป็นเฮียครับ
อ่
เออ
อ่า
า
ทุกคนกลับได้ละ
<laughs> กลับบ้านทุกกลับบ้าน
แต่ดีฮะแต่ดีเป็นเป็นเพลงที่ไว้ดีมากครับผมแล้วก็ฟังได้เรื่อยๆ
เป็นเพลงช้าหรือเพลง
ใช่เป็นเพลงอ่าไม่ช้า medium medium
อืม
ครับผมมีจังหวะหน่อยอะไรเงี้ย
เนี่ยหามาจากตัวซีเองเลยหรือเปล่าครับ
มีมีเกินประมาณเจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ดนตรีด้วยฮะใน part ดนตรีด้วย
ซีด้วยก็มาจากซีเหมือนกัน
ใช่ครับผมเราชอบมากเราต้องรอติดตาม
ยาก ยากที่สุดของการทำซิงเกิลนี้ของพี่ซีคืออะไร ความยากที่สุด
ความความความ
ร้องเพลงอะฮะ
อ่ะ
การร้องนี่แหละ เพราะเรารู้สึกว่าเพลงนี้เป็น แนวร้องที่มันมี มันมี dynamic มากขึ้นลงอะไรเงี้ยแล้วจังหวะอะไรเงี้ยใช่
อืม มีดามิกเยอะ
อาจอาจจะเพราะกว่า ร้องสดอาจจะแบบ เร็วๆนิดนึง
เออ
ใช่ครับผมก็รอติดตาม
แต่เหมือนว่าที่จริงก็ไปซุ่มมาเยอะเหมือนกันนะเกี่ยวกับการ ร้องเพลงเนี่ย
จริงๆผมตระหนักมากเลยนะเวลาแบบว่าอาจจะพอไปพอถูพอไถไปได้แต่พอมาอีเวนต์อ่ะ
อ่า
มันจะมีความเป็น ความถนัดของตัวเองของแต่ละคนอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามฝึกให้มันมีแบบว่า
อ่า
น่าสนใจมากขึ้นอะไรเงี้ย
รู้สึกไหมครับว่าตัวเองร้องเพลงดีขึ้นหลายคนบอกว่าเออเห็นพี่ซี
เออ
เฮ้ยจริง
แล้วก็ยังมีเห็นพัฒนาการของซีในการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เจอแฟนคลับแต่ละคนบอกให้มั่นใจมากขึ้นหน่อยนะมั่นใจมากขึ้นหนูก็ยังบอกมั่นใจมากขึ้นโอเคโอเคมั่นใจสู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ดี
เออ
ผมก็
ขึ้นจริงๆ
ๆแต่เพราะเพราะ
เออ
มากจริง
ใช่ครับไม่ใช่แค่เฮียด้วยผมด้วยครับเหมือนแบบเรา
อืม
อันนี้สปีชมตัวเองเหรอ
ก็ ไม่ใช่ก็โอ้โหเฮียร้องมาสามปีแล้ว
ใช่
อ่าใช่
ถ้าไม่ดีขึ้นก็คือ
ๆก็
ไม่ร้องแล้ว <laughs> ให้ดีขึ้น
ได้
เออ
หน่อยดีกว่า
จริงๆก็ได้จริงๆก็ได้หนูเป็นแบบอย่างเหมือนกันฮะเพราะว่าหนูชอบร้องเพลงแล้วก็ตั้งใจร้องมากเพราะว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนหนูก็เป็นแบบ ครูอยู่ห่างๆอะไรเงี้ยแบบว่าให้ร้องหรือว่าให้ตั้งใจในการร้องหรือว่าแบบร้องให้ถูกวิธีอะไรเงี้ยครับผม
แล้วซิงเกิลนี้จะได้ฟังเมื่อไหร่คะ
ปีนี้ครับแน่นอน
แน่นอน
เพราะมีวันถ่าย
เหลือสองเหลือ
เอ็ม วีแล้ว
เหลือเดือนเหลือเดือนนิดนิดนึงแล้วนะ
ปีนี้
ปีนี้แต่ว่า
ใช่
เหลือเดือนนิดนิดแล้วนะ
เอ็มวีเดี๋ยวก็
<laughs> ไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้านี่แหละครับ
นี่เลยนี่เลยบอกเลยเลยกดดันอยู่นี่
ไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้า
เออเออ
แต่สนุกฮะสนุกก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรสิ่งอะไรแบบที่ใหม่ๆท้าทายดีก็ฝากด้วยฮะเดี๋ยวรอติดตามกันว่าจะเป็น เอ็ม วี ยังไงเป็นเพลงแบบไหนแล้วก็จะถ่าย เอ็ม วี มาเป็นยังไงก็รอติดตามแต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบนะเพราะว่าตัวผมชอบมากฟังได้เรื่อยๆเวลาเปิดขับรถไปด้วยอะไรเงี้ยโอ้โห
ไปด้วย
เพราะแน่นอน ใช่
จักรยาน
ขี่
ขี่จักรยาน
นะครับ
จักรยานไม่ต้องมา
แล้วฟังไปด้วย
จักรยานก็ได้ใส่หูฟังฮะผม
หลายๆคนอยากได้ปีใหม่ค่ะปีใหม่อวยพรปีใหม่หน่อย
อวยพร
เป็น
เอา
ปีใหม่
บทเป็นบท
รวมเลยเหรอเอาอวยพรรวมเลยเหรอ
ไม่ไม่คนอื่นคนอื่นไม่ไม่คนอื่นคนอื่นก็จะเอา
ปีใหม่ ก็ขอให้รักกันดีๆ
เออ
อืม
เหมือนใคร
รักกันยังไงรักกันดีๆรักกันยังไงรักยืนยง
ฮะ รักกันดีๆก็มีแต่ความสุขไงครับผม
อ่า
เออใครมีแฟนก็รักกันดีๆรักกันนานๆนะครับผมใครที่ยังไม่มีก็ขอให้ มีแฟนแต่ใครที่แบบ อ่าหาไม่ได้ก็ขอให้อยู่ให้ได้ครับผม
โอ้ยแรงมาก
ไม่เดี๋ยวสักวันมันก็เจอเออ
แรงมาก
แรงมากอยู่ให้ได้
อยู่ไม่ได้
เดี๋ยวก็เจอเออเดี๋ยวก็เจอ
ไม่เป็นไรก็มารักพวกคุณไง
อะไรนะครับ
ก็มารักพวกคุณไม่มี
ใช่ครับ
ใช่ เป็นแฟนผมก็ได้มา
อืม
อันนู้นนิวบ้างนู้นนิวบ้างนิวบ้างนู้นนิวอวยพรบ้าง
แฟนคลับแฟน
ครับก็ ปีใหม่นี้ อืมขอให้สิ่งดีๆเข้ามานะครับอะไรที่ไม่ดีก็ออกไปให้หมดเลยใช่
ไปสิ
แต่ว่าไม่ใช่ซีนุนิวนะครับที่จะออกไป
แต่พี่จะหายไปนะลูก
<laughs> ก็ขอให้เป็นปีที่ดีแล้วกันครับขึ้นปีใหม่แล้วปีหน้าก็เดี๋ยวจะมีแบบว่าเอ่อผลงานอะไรเยอะแยะเลยที่คอยมอบความสุขให้ทุกคนนะครับก็หวังว่าทุกคนจะยังรอดูรอชมพวกเราอยู่นะครับแล้วก็
ใช่ครับ
ปีหน้าอวยพรอะไรอีก
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมหวังปรารถนา
ใช่ อ๋อ
ขอให้ร่ำรวยเงินทองเฮงๆมาเจอซีนุนิวบ่อยๆแล้วเป็นกำลังใจให้เยอะๆ
ใช่ นั่นแหละครับ <laughs> ถึงอวยพรไม่เก่งอะ
เออขอไม่เก่งยิ่งโดยรวมก็อยากให้แบบว่าเอ่ออะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ มันจะเจอทุกปัญหาเลยเนาะเราก็แบบว่ามีสติแล้วก็รับมือกับปัญหาแล้วก็ลุยต่อไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่า ผมคิดเสมอเวลาที่เราเหนื่อยหรือว่าเจอปัญหาอะไรเงี้ย ผมคิดว่าเราต้องมีคนที่เหนื่อยกว่าเราแล้วเจอปัญหาเยอะกว่าเราอย่างเงี้ยเออมันก็จะเป็นแบบหนึ่งกำลังใจก็เราสองคนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยครับขอให้มีความสุขกับปีใหม่ด้วยแล้วก็อย่าลืมไป อ่างานอีเวนต์ช่วงสิ้นปีของเรานะฮะเยอะครับผม
อืม
มีกี่ที่ครับ
อ่ะเครียดอีกละ เพลงเยอะเกินในหัวตอนนี้
โหเดือนหน้าหลายที่มากเลยครับ
อืม
หลายที่ฮะหลายที่
ใช่ครับเรียกว่าเดือนหน้าคือได้ฟังเพลงฉ่ำๆเลย
enjoy กัน
ก็เลย
ครับ
ใช่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนะจ๊ะ
ครับครับ
อ่าขอกล้องนี้นะคะ
น้องบอกว่าขอให้สิ่งไม่ดีออกไปปุ๊บเรา
ครับเพราะเราสองคนถ่าย